สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกครั้งนะคะ ที่แจนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะแจนพามาดูตัวนี้เลยค่ะ เอาตัว XLT เกียร์ออโต้นะคะ มาแต่งอะไรหล่อๆ ไปดูบ้างค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นแบบ FORD นะคะ เป็น Raptor นะคะ ตัวใหญ่ไปเลยค่ะ ลูกค้าเลือกแบบดำล้วนเลยค่ะ เป็นไฟสิวนะคะ สาม จุดนะคะ แอล อี ดี ส่องสว่างตอนกลางคืนนะคะ และจะใส่ครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และพร้อมมากับซุ้มล้อนะคะแบบ หก นิ้วนะคะอ่าใหญ่ๆไปเลย และตัวนี้นะคะ ยก สอง นิ้วเช่นเคยค่ะ ตัวยางนะคะเป็นยาง เอ ที นะคะ เพิ่มหมุดนะคะ รอบแม็กเลย ตัวแม็กนะคะจะเป็นสเปค สองหกห้า นะคะ หกสิบ อาร์ 18 นั่นเองค่ะ ลายนะคะจะเป็นสีเงินนะคะ สลับกับสีดำอ่าเท่ๆกันไปเลยค่ะ ล้อมากับ แจนตินนะคะ แหลกหลังคาให้แล้ว คินกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มือจับแบบสปอร์ตนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ ลูกค้านะคะ ขอแถบสติกเกอร์นะคะ ติดรอบข้างนะคะ เป็นสติกเกอร์ Ranger ค่ะ และบันไดข้างนะคะ เรามีให้อยู่แล้วค่ะ และล้อกับสาดโคลนเล็กน้อยนะคะ เป็น Ranger สติกเกอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะใส่ครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะคะ XLT ตัวนี้นะคะ ไม่แต่งก็หล่อค่ะ ใส่แค่ล้อแม็กก็หล่อแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีพร้อมรับเลย ถ้าลูกค้านะคะ สนใจ clean clean แบบนี้สีดำล้วนๆนะคะ ทักมาหาแจนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม และพบกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ